เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังเสียงฟังเสียงเดินเบาก่อน ประมาณนี้ครับเอาเอาเอาเลยออกตัวออกตัว
อ้าวมึงไม่เบิ้ลล่ะ
เบิ้ลเลยเบิ้ล เรซซิ่งนะครับวันนี้มารีวิวจักรยานติดเครื่องครับ มาครับมาครับเจ้าของครับมาครับ เอาเอาเครื่องกันเลยครับเครื่องของอะไรครับผม
อาซีอาซี
RC นะครับแล้วก็ ตรงไหนอีกไปหมดเลย
ล้อ
วงล้อ
ล้อไปลงมา
เท่าไหร่ครับ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาท
ล้อซื้อมาประมาณ อันนี้ของแท้
ครับผมของแท้
พันกว่าบาท
เฮ้ยรถมาป่ะ เขาหลบเอง ท่อครับท่อ
ท่อสร้าง
ท่อสร้างเอง
ท่อสร้างเอง
แล้วก็โช้คเดี่ยวนะครับ
โชคเดียว
แล้วก็เบาะจักรยานนะครับ ถ้าเวลาเติมน้ำมันเติมยังไงครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคครับแป๊บนึงรถมาครับผมโอเคครับมาต่อครับ อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว ไออันกองกองครับผมกอง
กองนี้ก็ทำเอง
ทำเองครับจากกดเป๊ปซี่ครับดูทรง แล้วก็ อันนี้อันนี้ทำลูกหรือชักอะไรหรือเปล่าครับ คันนี้ครับ
ชักห้า
ครับผมอันนี้หมดกี่บาทครับ
หมด
ทั้งหมดเลย
หมื่นสาม
หมื่นสาม
ทำสี
ครับผม
ใส่ควาน
เฮ้ยเอาลอง ลองสตาร์ทเบิ้ลเนี่ยขับไปตรงนู้นให้ดูหน่อย
พร้อมยกครับพร้อมยก
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังเสียงฟังเสียงเดินเบาก่อน ประมาณนี้ครับเอาเอาเอาเลยออกตัวออกตัว
อ้าวมึงไม่เบิ้ลล่ะ
เบิ้ลเลยเบิ้ลเองเลย พอครับพอครับ ไอ้คันนี้สุดจัดของช่างผมอะครับ
ไอ้นี่โอ้เลย
เอาดิออกตัวเลยออกตัวเลย ชักหาวะ โคตรสุดว่ะ ไปแล้วนะครับผม โอเคครับคลิปนี้คนที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ
You got me like.